หลังจาก พยาบาลนำทีมกับอาจารย์ใหญ่ อ่าไปขุดมาแล้วก็สิ ฝานได้บาดนี่เออ
ฟานบ่ว่านี่
นี่อดีตสอบตหมู่สิบสี่ลุงยง เออ
บ่แม่น
อดีตอดีตอดีตเออ
ฟังบ่บ่ฟังบ่อดีตอยู่นี่
เออเอออดีตก็ไม่ว่าอดีตอยู่เออ
พยานบ่ได้ดอกบาดนี่
พยาบาลหมู่หนึ่งนี่
บอกว่าหมู่สิบสี่
เออผู้ซอย
กินมาแล้วบ่จักพยาบาลหมู่หนึ่งว่ะ
เออพยาบาลหมู่หนึ่งร้อนจิกหมู่หนึ่ง
พยาบาลใหม่บ้านเก่า
พยาบาลเก่า พยาบาลไม่ปีนายังว่ากัน บรรยากาศ โยมพ่อโยมแม่มาซอยกัน ฝานกอยบ่
ฝานกอยมาแล้วฝานกอย
มาเด้อฝานกอยวัดมุจินทรา เฮ็ดไว้ใส่ดาวาเทโบ ครับอันสอบนักธรรมนี่ครับมันได้ อาจารย์บ่า สอบนักสอบนักธรรมสี่มือพุ่นเด้อ
เห็นเปื่อยว่าได้มีวุฒิคอยเจ้า เห็นมาคอยกูเปื่อยดิซะซะ
อ่าบรรยากาศเพิ่น มาบอกพ่อโลว่าย้อกันดีแท้ดอกผู้เฒ่านี่ พี่ ยับหัวออกมาพี่อันไฟพระเฮาอยู่ทั้งพี่
ลูกพี่วันนี้
เออ
ลูกพี่แล้วลูกพี่พาหา
มาหาได้นี่ จักจักเครือกอยเสือได้หน่อยๆ
เสียมาจักเลย
เออ อะไร เอาไปสิให้ให้ไปเขียวติล่ะ อาจารย์บอกมาให้
อ่าข้าหันแล้ว
อืม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้มาจากโคกวัดโคกสะอาดครับนี่เออนิมนต์นั่ง อืม เออ
ย่างหัวได้ไหวเพื่อเรือบาแต่เก่า
อืม
เอาบ่ฮักมีวุฒิไผสิโสโคโร
เอ้ยคักแล้ว วัดสัสา
จริงบ่มีวุฒิ
ได้ยินอยู่ว่ามีบวชพยาบาลว่านี่
เอาฮักเจ้าได้จังว่าโคโร
เออ
บ่ฮักก็บ่ได้
<laughs> บ่เว้านัวบ่หัวกระมวลคือว่าบ่
เย็นว่านิดหน่อยผู้ใดฮักก็บ่ยอม
อืมหยอกแต่ความแก่ผู้เดียวนี่นะ
เฮ้ย กูถือสิเปลวขอยก็บ่โคโรแล้ว
<laughs>
ไม่ออกก็เก็บใช่ล่ะนี่โอ้ยทั้งหลังอีกด้วย พี่เออ นี่พุทธ นี่พุทธ เกิดชาติหน้าจะเจ้าโอร่าก่อนก็สิเป็นช่วงนี้แหละ
อ่าบรรยากาศปอกกอยกับ
คนหลาย
ฟานกอยก็สิประมาณนี้แหละ
นี่พุทธ
เอาพี่น้องเนาะปิดคลิปไปก่อนพี่น้อง
อ่ะ ลากออกไปเลย
<laughs>